เมื่อวานเนี่ยทั้งโต้ไปแถลงมาแจงไปวายวายวุ่นวุ่นไปหมดนะคะสำหรับเรื่องของคุณออมสุชานะคะเขาบอกว่าโดนหักหลังเขาไปหักหลังหุ้นส่วนจริงหรือไม่
เออเออ เออ เออ
ไปฮุบเงินฮุบอะไรจริงหรือเปล่านะคะพอคุณออมสุชาเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงนะเริ่มต้นก็คือพี่แจ๊กกะลีนนี่แหละทางไทยรัฐนะเนาะเออเขาก็บอกว่าเอ้ยพอพี่หนุ่มกรรชัยออกมาเปรยว่าจะมีดารานู่นนี่นั่น่ทำให้ทุกคนโยงไปหาออม
อืม อ่าใช ทุกคนสงสัยไงว่าเอ้ย
เออ ใช่ป่ะ
ใครทำธุรกิจบ้าง
เออ
ใครทำธุรกิจบ้างมีหุ้นส่วนโน่นสำอางเอาจริง
เครื่องสำอางสำอาง อืม
คนทำเครื่องสำอางคือเยอะมากคุณผู้ชมแต่นั่นมาโดนมาโจนมาโดนจี้คุณออมได้ไงงงเหมือนกันเออแต่ทีนี้ยังไงต่อพี่บุญ
เยอะเยอะเยอะ ใช่เออ ค่ะจากนั้นมาก็คือมีการพูดคุยสัมภาษณ์บ้างเขาบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะ
เออ อืม
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของศาลและอีกฝั่งหนึ่งก็ยังถือหุ้นอยู่สิ่งที่ออมอยากฝากคืออยากให้ทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณในการเสพข่าวอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
อืม เออ
อะไรเพราะเรื่องจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นตัวออมเองก็เจ็บช้ำในสิ่งที่เกิดขึ้นและเร็วๆนี้เนี่ยก็จะออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงให้สังคมรู้นะ
อันนี้คุยกับพี่แจ็คไป
ใช่อะต่อ
หลังจากนั้นมันต่อเนื่องมาทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นภาพแล้วทีนี้พอหลังจากต่อเนื่องไปปุ๊บพี่ออมเขาออกมา
เออ ค่ะ
re-story นะฮะของเพื่อนของเขาที่เขียนถึงเขามาเนาะอย่างที่เห็นเลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ เออ
เอ่อขอพูดในฐานะเพื่อนนะอ่าเพื่อนและก็ผู้จัดการของออมที่อยู่ใกล้ชิดกันตลอด
ค่ะ
เรื่องของการโกงหรือว่าการฮุบบริษัทเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆจริงๆ
อืม
หาเหตุผลไม่เจอเลยว่าทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเออหลายคนบอกว่าเอ้า
ว้าว
เรื่องเงินเหรอมันก็ไม่ใช่ปะเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็กรำแบนมาตลอดออมปฏิเสธการรับบิวตี้เยอะมากเพราะเกรงใจโอ้
เออ เออ อ่า
นางก็จะถามว่าโอ้แล้วโกงตรงไหนเนาะเออเมื่อหุ้นส่วนเนี่ยยังอยู่ในบริษัท
อืม อืม
อืม เลขเงินก็เท่ากัน
อ่า
ริเริ่มก็มาพร้อมกัน
เออ
เท่าที่เห็นกันทุกคนก็เป็นหน้าที่ของบริษัทในตัวเองอ่านี่แหละแล้วก็หากย้อนเวลากลับไปวันนั้นบนโต๊ะอาหารจะ
ค่ะ
คัดค้านหัวชนฝาเรื่องประหลาดประหลาดแบบนี้ก็ไม่เกิดขึ้นแน่นอนอ่า
ค่ะอ่า อ่ะต่อมาแล้วอ่า
คือเขาคุยคือกว่าเขาจะมารวมตัวกันเขาก็คุยกันมาก่อนนึกออกไหมอืมแล้วทีเนี้ยอ่ะก็มีโพสต์ถัดมาตอบอีกเพื่อนอีกคนนึงก็ออกมาบอกเหมือนกันบอกว่าทำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
ไม่น่ารักเลยนะคะในชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่เคยโกงใคร
อืม
อ่าเป็นบทเรียนให้การเรื่องเรื่องการเลือกคบคนนะสู้ๆอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะคะอ่า
เออ อื ม
นี่
อันนี้คือคุณออมสุชาโพสต์เนาะอ่า
ออมออมชาโพส
เออแล้วต่อมาคนใกล้ตัวคุณออมสุชาค่ะ
ก็ออกมาโพสอีก
ก็ก็พูดทำนองเนี้ยมาแหละเออ
พี่พี่ออมพี่ออมก็เลยออกมา repost คือทุกคนก็คืออ่ะสรุปสรุปก็คือทุกคนบอกว่าพี่ออมไม่ได้โกง
อืม ค่ะ
ทำทุกอย่างถูกต้องอันนี้คือคนใกล้ตัวออกมาแล้วก็พี่ออมแต่ทีนี้แหละมันไม่จบ
อืม ค่ะ
มันไม่จบเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะ
ผู้คนจับตามอง เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือคนที่มองว่าเป็นหุ้นส่วนก็คือคุณคุณพรีม
คุณพริม
คุณพริมคุณพริมณัฐชาที่เป็นหุ้นส่วนคุณออมนี่ออกมาโพสต์โต้กลับโดยการเอาเอกสารที่เป็นหมายศาลที่เป็นสำเนาออกมาแล้วก็ออกมาบอกบอกเป็นภาษาอังกฤษบอกว่า
ณัฐชาอืม เออ
นี่คือเรื่องจริง
เออ
อื ม
I love my job ปะ
เออ <laughs> นั่นแหละ ซึ่งเออเขาบอกว่าเธอที่เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทนะครับผม
จ้ะ
ซึ่งคนนี้เอ่อออกมาแถลงออกมาแถลงผ่าน เขาเรียกว่า Instagram Story โดยการโพสต์บอกว่าความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเออนะฮะ
จ้ะ อืม เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทมันอยู่ในช่วงของการปรับโครงสร้างการบริหาร
อืม
ขบวนการของภายในบริษัทเนี่ยจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้มีข้อมูลบางส่วนไม่ครบถ้วนเอาเอาง่ายๆว่า
อืม
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเพราะว่าเชื่อว่าในรายการใหญ่ๆเนาะ อาจจะคนที่เปิดประเด็นนี่แหละเดี๋ยวคงจะมาสาวกันต่ออีกทีหนึ่ง
เออ
เออเดี๋ยวรอดู
ชื่อบริษัทว่าอะไรนะฟลีนเหรอฟลีนบิวตี้เหรอ เครื่องสำอางฟลีนบิวตี้
เออ เออ
นะฮะ ก็มาดูกันว่าคือยังไง เพราะคือวงในก็คือแบบพูดกันให้ฉ่ำอันนี้คือในข้อมูลวงในนะ
ค่ะ
เท็จจริงยังไง อันนี้คือเราก็กำลังหาข้อมูลอยู่
ใช่
เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าอะไรเงี้ยคือสมมุติว่าคนสมมติว่าแบบมีหุ้นสามหุ้นอย่างเงี้ย
อืมยังไงเออ ใช่
สมมติมีหุ้นสามหุ้นเออ
เธอแบ่งให้ฉัน
อ่ะฉันฉันได้ฉันฉัน
ฉันให้ ร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งอ่ะเออ
อ่าร้อยหนึ่งร้อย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 หนึ่ง
อืม
อ่าฉันก็ร้อยฉันก็
ไม่ร้อยหนึ่ง เก้าฉันห้าสิบเอ็ด
อ่าอะไรอย่างงี้
แล้วก็แต่ว่าการฉัน
ครึ่งหนึ่ง
ก่อนนางครึ่งหนึ่งแต่ทีนี้ผู้จัดการฉันไม่เอาละฉันก็เลยซื้อหุ้นซื้อของผู้จัดการ
อ่า ฉันก็ไปซื้อมา ฉันก็ฉันก็เลยกลายเป็นฉัน
เป็นถือหุ้นใหญ่เออ
ใช่แค่นั้น ซึ่งพอถือหุ้นใหญ่ปุ๊บตามธรรมเนียมเขาก็มีสิทธิ์มีเสียงในการบริหารหรือเปล่าหรือว่าเป็นการตรวจสอบเพราะเขาถือหุ้นใหญ่ไอ้โดยโดยปกติโดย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 ปกติเออนะฮะ
ค่ะ เออใช่ใช่ เออ ปริยายเออ อ่ะเรื่องราวเป็นแบบนี้ดารา
อ่า ประมาณนั้นประมาณนั้นนี่คือเขาเล่ามาจริงหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกัน
ไม่ไม่รู้เออ
นะฮะ